เอาเลยครับ นี่มาดูเลยวันนี้เรามากันอีกชุดหนึ่งนะครับ กับชุดรถก่อสร้างนะครับจะมีรถตักนะครับคันนี้มาชุดนึงนะครับนะคันบนอีกคันนึงครับ แล้วก็เทเลอร์หางหายไปไหนไม่รู้นะครับ แล้วก็นี่ เป็นแมคโครติดรถนะครับปื๊ดขยับได้นะครับปี๊ดนะฮะ ทุกคันเป็นลานนะครับ นี่ขนได้ครับ ดัมโบ้ รถดำก็จะเป็นงานประมาณนี้ดูปูนบูน คันนี้ก็จะเป็นรถตักเหมือนกันนะครับ ที่สามารถวิ่งตัก ได้นะครับนี่ เป็นตัวอย่างครับ อย่างเท่อย่างสวยเลยนะครับปืน อีกรอบนะครับ แปนแปน นี่ฮะ โอ้โหมันสวยดีจัง อันนี้ก็ อันนี้ต้องถอยหลังครับปื๊ดปื๊ด นี่ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นรถบรรทุกนะปื๊ดปื๊ด เดี๋ยวเราจะมาเอาเทรลเลอร์ลงกันเลยนะครับ นี่ปื๊ดปื๊ด ปื๊ด เทรลเลอร์มาแล้วแฟน ลงไปก่อนครับปื๊ด เทรลเลอร์ต่อแล้ว เสร็จแล้วปื๊ด เดี๋ยวเราไปตักดินไฟกันเลยนะครับปื๊ด มาแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้ไปแล้ว เฮ้ย กระบะไม่ยอมเปิดนะครับ คันนี้มาช่วยนะครับคันนี้มาช่วยตัก ปิดฝาก่อน โอ้โหขุดใหญ่เลยครับ โอ้โห ขึ้นเทเลอร์ไป อันนี้ก็มา ปิ้วปิ้ว